เราฟังเนี่ยก็จะฟังแต่เรื่อง ไม่ต้องมีค่าสมัครไม่ต้องมีค่า เปิดแพ็กเกจแพงๆไม่ต้องมีค่ารักษายอดไม่ต้องมีค่าต่ออายุสมาชิก
สินค้าดีราคาถูก
สินค้าดีราคาถูกซึ่งทุกอย่างดูดีหมดเลย แต่ส่วนมากแล้วสิ่งที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า องค์กรไม่ค่อยขยับขยายเท่าไหร่แล้วคนที่เราดึงดูดเข้ามาส่วนมาก
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ไม่ค่อยมีศักยภาพใช่ใช่ใช่
ซื้อแปรงสีฟันแต่อันนึงยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มีตังค์
คือเอ๊ะ ตอนนี้เราเอ๊ะมาอยู่ประมาณสักพักหนึ่งแล้วว่า มุมมองที่เรามองเนี่ย มันส่งคลื่นทำให้องค์กรเราไม่ดึงดูดความสำเร็จหรือเปล่าแต่นี่ขนาดไม่ดึงดูดนะ ถ้าดึงดูดจะขนาดไหน หลังจากมาฟังวันนี้ ได้มุมมองใหม่ แล้วมันเป็นมุมมองที่จำเป็นต้องฟังและพิจารณาจริงไหม
จริง
คนมาพูดนี่ก่อนมาทำออโตมี่เนี่ยสำเร็จหรือยัง
สำเร็จแล้ว
ใช้ชีวิตแบบอิมพีเรียลก่อนมาทำ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คนที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย ภรรยาในระดับคุณนาย
อ่าฮะ
ใช้ผลิตภัณฑ์กระปุกละ 12,000เพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาเจออะโตมี่แล้วก็ตัดสินใจ
12,000
เทธุรกิจเก่าทันทีเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตจริงไหม
จริง
คนทั้งบ้านต้อง
เห็นด้วย
ต่อต้านหมด กลัวที่ไหน ไม่มีกลัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโนจองกูนำเข้ามาสู่ การแบ่งปันในวันนี้คือมุมมองของนักธุรกิจ ผู้ประสบความสำเร็จบริหารธุรกิจขนาด
ใหญ
ใหญ่มาแล้ว
่
เป็นนักธุรกิจด้าน B คนที่มีระบบของโรงแรม โรงแรมมีระบบเยอะไหมหน่วยเยอะไหม สารพัดต้องบริหารจัดการดีมาก เพราะฉะนั้นมุมมองที่คุณโนจองกูให้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพเลยว่า จริงๆแล้ววันนี้คือสูตรสำเร็จอีกหนึ่งสูตร เป็นสูตรสำเร็จเลยที่เราสามารถทำได้ จากที่เราคอยกักกักกันสังเกตไหมว่าเวลาเราไปสปอนเซอร์ขอเริ่มเล็กที่สุด เคยเจอไหม มีเล็กกว่านี้อีกไหม นี่มดแล้วนะจะเอา
ลูกมด
ปลวกปลวกใหญ่กว่ามดนะ แต่พอคุณโนจองกูมาเปิดเนี่ย ทำให้เรากลับมา เพราะบางทีเรา bias กับการ เปิดแพ็กเกจใหญ่มาพอเรามาเจอนี่เราก็แบบโอ้ไม่ต้องอะไรเลยแต่พอไม่ต้องอะไรเลยมันกลายเป็น bias แบบไม่ต้องอะไรเลย คนที่มาก็คือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยคุยอะไรก็ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นกลับมาใหม่
ใช่
วิธีการทำธุรกิจ วิธีการที่โชว์เนี่ย9 ปี ปีละ25 ล้าน work ไหม
Work
สิ่งที่เขาทำก็คือถ้ามีคนที่พร้อมที่จะทำแบบเขา วิธีการที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่ใช่ ลงทุนล้วนๆ 100% pure ๆไม่ใช่นะ 1 ถึง 15เป็น semi ด้วยเงินของใคร
ของเรา
เงินเขาเองยอดประมาณ
80,000
1.5 ล้านประมาณ 80,000
80,000
16 ถึง 30กระจายสินค้า
จ่ายสินค้าให้หมด
ให้หมดเขาใช้เวลาประมาณ 42 วัน
สอง
42 วัน
42 วันหมด หมดแล้วทำไงต่อ
ซื้อใหม่
ทำใหม่
ทำใหม่
ทำใหม่ทำใหม่ สมาชิกที่เข้ามา ถ้ามีทุน
ทำเหมือนกัน
ทำ แล้วก็ ปล่อยสินค้าแล้วก็ทำใหม่แล้วก็วนเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มต้นจากการเป็น auto semi ถ้าเรามี2คนเป็น auto semi เราคือ auto sale คือโคตรอ่ะ โคตรหมูเลยใช้คนกี่คน
สองคน
ใช้คน2คน แต่หาลูกค้ามีจริงไหม
ดีจริง
ออกไปเจอลูกค้าไหม
เจอ
ทุกท่านท่านจะคิดท่านจะเห็นภาพนี้นะว่า
ออกไปช่วยด้วย
เกมคือต้องออกไปแล้วครับเนี่ย Go Agent เนี่ยนั่งอยู่กับที่ใช่ไหม อันนี้คือต้องนัดเลย มีรายชื่อนัดแล้วก็เตรียมของไว้แล้ว
ไป
ไปเลยนัดเลยถ้า upline ไปด้วยได้ดีมากควรไปด้วยกัน จัดเลยสมมตินะสมมติคุณอยาก วางแผนว่า จะตะลุยให้จบสัก3 วัน แต่3 วันเนี่ยแบบไม่เคยเลยขอกำลังใจหน่อย upline ไปด้วย3 วัน เช้าจดข้ามไปเลยกี่บ้านสมมติคุณอยากนัดได้6 บ้าน เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นมืดดึกแล้วกลับ3 วันจนคุณอยากเริ่มไปแล้ว เริ่มชินแล้ว3 วัน upline สามารถกลับไปลุยงานอื่นได้อีกคุณอยากต่อได้ไหม ได้ ถ้าไป2 ต่อ 1นี่สถานการณ์ดีไหม ดีมากเพราะฉะนั้นผมมองเห็นภาพเลยว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำมาก และเป็นเกมที่ควรเล่นและที่สำคัญคือคะแนนมีไหม มีแล้วของปล่อยไหมปล่อยแล้วมีลูกค้าไหมมีที่เหลือ follow up สวยไหม
สวย
โคตรอ่ะผมก็เลยแบบ ได้ไอเดียมากไม่มาวันนี้โคตรเสียดายจริงไหม
จริง
เสียดายจริงๆงานอบรมที่ดีที่สุดคืองานที่เรา
ไม่ได้เข้า
ปรบมือให้คนไม่มาหน่อย จะไปเล่ายังไงให้เหมือนมาเองเนี่ย
ไม่มีทาง
ยังไงก็ไม่เหมือน แต่เข้าใจ นะติดนู่นติดนี่ติดนั่นไม่เป็นไรคนทำงานประจำเข้ามาไม่ได้ หน้าที่ของเราคือเราต้องเอาไปละถ่ายทอดสอนไหนใครครับตื่นเต้นจะไปทำงานกับทีมตัวเองจะแบบระเบิดเป็น Crown Master ภายใน3-5 ปีมีไหมฮะ โอเคเพราะฉะนั้น
แหมรีบ
วันนี้มีนัดแล้วนัดกับใคร
ลูกค้า
ที่ไหน
แถววัดหลวงพ่อโสธร
โอ้โหไปฉะเชิงเทราเลยเหรออย่าลืมต้มไข่ด้วยนะ ไปบนเป็นทีมพี่เลี้ยวพี่เนี่ย
อาจจะได้
อาจจะได้ไหม ต่อ เพราะฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้ วันนี้วันที่ 24หรือ5
ห้า
25เหลือเวลากี่วัน เหลือเวลาอีก
หก
5-6 วัน จะสิ้นเดือนนี้ เวลายังเหลือไหม
เหลือ
เวลายังเหลือเฟือที่เราจะสร้างสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไป
ได้
หน้าที่ของ leader คือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไป
ได้
นี่คือหน้าที่ของ leader ถ้าท่านอยากเป็น leader รวมพลังรวมทีมขึ้นมา แล้วมาทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไป
ได้
ทุกคนสามารถขึ้นตำแหน่งได้ เชื่อไหม
เชื่อ
เพราะฉะนั้น ศูนย์การเรียนรู้ จะเปิดทุกวันต่อจากนี้
เย่
เอาไม่อยู่วันเดียว
เย่เย่ว่ะ
ไม่หยุดกันแล้วเนี่ย
จนกว่าจะสิ้นเดือน นะจนกว่าจะสิ้นเดือนไม่ปิดเลย แล้วก็ลุยงานกันตลอด แล้วเราจะระเบิดโมเมนตัมกันเต็มที่พรุ่งนี้ผมไม่นัดคุยกับคุณจิน 9 โมง นะเพื่ออัปเดตว่าสถานการณ์ของทีมเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นต้องการพลังจากทุกท่าน เพื่อจะทำให้ภาพนะความสำเร็จเกิดขึ้นกับทีมเราให้ได้ในสิ้นเดือนนี้ใครพร้อมจะลุยบ้าง
เอา
ลุยอะไร
รุ่งเรือง
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมสำเร็จไหม
พร้อม
สิ้นเดือนนี้ตำแหน่งอะไร
ได้
โอ้โหเยอะเลยว่ะ ไหนบอกไง
ไดมอนด์
นี่ เอาละครับทุกท่านเพราะฉะนั้นศูนย์เราเปิด 10 โมงปิด 6 โมงเย็นถ้าท่านต้องการต่อได้เต็มที่แต่ถ้าท่านไม่สะดวก นัด after meeting คุยกับทีมครับว่าวันนี้ได้ไอเดียอะไรมาเราจับมือกันทำไหมเมื่อเช้าได้ฟังผมไหมว่า เรียนอย่างเงี้ย สุดท้ายมันจะไม่ได้ผลหรอก
ถ้าไม่ทำ
ถ้าไม่ทำ เราเรียนมากี่งานแล้วล่ะ
โอ้โห
ไม่นับบริษัทนี้ด้วยนะ ทุกบริษัทเรียนกี่งานแล้ว
น้อยกว่ากัน
เรียนทุกงาน
ออกจากการประชุมโอ้โหสุดยอดกลับบ้าน
เงียบรับ
MIT ก็ไป
พี่ฮะอย่าใช้สิทธิ์เจ้าทีม เพราะฉะนั้นเกมของเราคือ
นาฬิกายังเพิ่งตกกันเมื่อกี้
ไหน upline มี upline อยู่แถวนี้บ้างไหม
เขา
ใครมีลูกทีมฮะยกมือ
เอา
เอา
ไม่มา
จะพูดไม่มีลูกทีมเหรอ
ไม่มา
นี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าใครครับที่มีลูกทีมเป็นของตัวเองแล้วไม่ใช่อยู่คนเดียว
นี่ไง
มีสมาชิกในทีมยกมือ
มีแล้วสมาชิกแล้ว
อ้าว
อ้าวพี่แป๊ะ
หมดแล้วหมดอ่ะ มีลูกทีมหมดทุกคน
เกมของท่านคือ
แล้ว มีหมดแล้ว
เรียกพันธสัญญานัดทีม เราจะไปให้บริการ คุณโนโจกูบอกว่าไงคนข้างบนต้องลงไปให้
ให้
บริการคนข้างล่าง
บริการ ต้องไปช่วยก่อนข้างล่าง
ทำให้เต็มที่เพราะฉะนั้น วัฒนธรรมองค์กรของเราคือ ผู้นำต้องให้บริการ
บริการอย่างนอบน้อม
ง่าย
พี่ฮะผมกำลังจังหวะดีพี่ คุณโนจงกูยกตัวอย่างของผู้นำพูดเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ผู้นำต้องทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง
เหมือนกัน ตัวอย่าง
อย่าง
ถ้าไม่ทำทีมก็จะ
ไม่ทำ
ไม่ตามเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นท่านไปกลับไปฟังนะที่ผมอัดไว้หมดท่านเอาภาพรายได้ของคุณโนจองกูมาเปิดทีละเดือนนี่คือแผนที่เขาทำตั้งแต่ต้น เราลอกกันทั้งทีม ทุกท่านคุณโนจองกูทำมา9 ปี
25 ล้าน
25 ล้านเป็น Crown Master ที่มีรายได้มากกว่าคุณเจที่ไหล2 เท่า
ยอด
เจที่ไหลเดือนละ
1 ล้าน
โนจองกู2 จุดกว่าล้าน วิธี work ไหม
Work
แล้วเป็นจริงไหม
จริง
จริง ถ้า9 ปีท่านได้แบบนี้เอาไหม
เอา
รอยไหนอยู่กลับมาเป็นทางซียูแอลครับ